ผมวันนี้ผมอาร์มริมเลวันนี้อยู่กับเจ้า Suzuki GSX R1000R ไม่ใช่ R1000A นะ คันนี้เป็น L7 นะครับผม สีน้ำเงินเจ้าของเขาลอกลายออกเพราะเขาไม่ชอบนะครับผม คันนี้หลักๆของแต่งก็พอมีมาประมาณนะครับผม เดี๋ยวเรามาไล่ของแต่งกันเลยว่ามีอะไรบ้าง หลักๆเลยก็เป็นชิวหน้านะครับผม นี่เลยสวยๆ ไล่ลงมาก็เป็นครอบอะไรวะ แก้มคาร์บอน บังโคลนคาร์บอน ปั๊มโบเดิมโรงงานโช้คซับแท้ง ส่วนข้างบนก็มีปั๊มบนเดิมโรงงานนะครับผมคันนี้ ปั๊มเดิมโรงงาน กันรอยแผงคอ แล้วก็ กันรอยถังน้ำมันนะครับผม ฝาถังครอบถังนะครับคันนี้ คาร์บอนชิ้นท้ายสวยๆเลย ส่วนแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมครอบแข้ง GB Racing ซ้ายขวาเลยครับคันนี้ ยางเป็น Bridgestone Battlax นะครับผม R11 โช้คหลังไปทำสีมานะครับผม แล้วก็ไล่ออกมาเป็นท่อแอโร่นั่นเอง สวยๆเลย เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กัน เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 30,000นะครับผม คันนี้ผมชอบซูผมชอบตรงที่ว่ามี Easy Start แล้วผมจะเบิ้ลเลย จะเบิ้ลให้เหมือนรอบตัดเลย ก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับเจ้า Suzuki คันนี้โลมาน้อย
กูจะไม่ตัดแต่คุยอะไรวะ
ก็สำหรับรายละเอียดเจ้าคันนี้ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อได้ทางเพจ RR superbike อยู่เซลล์ที่ขายอยู่นะครับผมอ้อส่วนราคาคันนี้อยู่ที่ 339 นะครับผม ก็คือปิดสดหน้าร้าน 339 ได้เลยสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ